ขึ้นมาแล้วค่ะเพราะฉะนั้น นะคะ มาแบบปังๆรัวๆเข้ามาเร็วๆค่ะขอคนละหนึ่งแชร์นะคะกราบสวัสดีค่ะในนามของเสกขเทวีพระมหาเทวีเจ้าในการนี้นะคะข้ามานั่งบัลลังก์ตั่งทองอีกคราหนึ่งนะคะในวันพฤหัสบดีของเราและในการนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะเบอร์10 นิ้วของข้าในนามเสกขเทวีพระมหาเทวีเจ้าขอขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาติดตามอย่าลืมนะคะ คำ อีกแล้วก็คือเรื่องโควิดเนี่ยนะคะมาอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะช่วยกันนะคะใครที่นั่งรถไฟมาเกี่ยวกับขบวน171นะคะเราต้องช่วยกันนะคะไปติดต่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุข หรือไม่ก็ติดต่อไปทางอสม.แล้วก็หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องก็คือคุณหมออนามัยอะไรก็แล้วแต่นะคะเพื่อว่า อย่าให้เมืองทิพย์ของเราติดโควิดนะคะในการนี้พระมหาเทวีเจ้าซาบซึ้งในตัวของ FC ที่น่ารักทุกๆคนค่ะ นะคะ โอ้ย 5,600 กราบสวัสดีค่ะนะคะในการนี้นะวันนี้นะคะเราจะมาทักทายด้วยการอ่านเม้นบ้าง วันนี้ส่งสร้อยไข่มุกจึ้งมาก จึ้งอยู่แล้วค่ะ นะคะไว้สาค่ะแม่ ใจแก้ขาประดู จะอะไรก็แล้วแต่นะคะกูมีคุณงามความดีเพราะว่าเสร็จจากพิธีกรรมทางวัดก็เข้าสู่การไลฟ์สดของพวกเธอไง นะคะไหว้สาค่ะแม่ไหว้สาค่ะไหว้สาทุกๆคนไหว้สาทุกๆท่านไหว้สาทุก คอมเมนต์นะคะทุก FC ทุกคนเลยค่ะ นะคะ ไก่แก่แม่ปลาช่อนโอ้ยกูยังไม่แก่ค่ะ28ง้อหรือมึงอะ แหม มาขายคำอีดอก นะคะ ไหว้สาค่ะแม่นะคะ 6,400 กว่าคนกราบสวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาทำการรีวิวหนังไก่กรอบนะคะเนี่ยหนังไก่กรอบข้างในจะเป็นยังไงออกเปิดดูแล้วก็พร้อมชิมพร้อมทานกันไปนะคะวันนี้เสนอของกินบ้างเพื่อให้อะไรรู้ไหมเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศจาก ไลฟ์แต่สิ่งของไลฟ์แต่เครื่องสำอางไลฟ์แต่โน่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นนะคะหนังไก่กรอบนี่ไงคะนะคะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะฝากระปุกจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะใหญ่โตมโหฬารมากนะคะแบบจึ้งๆปังๆนะคะ แม่สวยค่ะ สวยค่ะ ดูยังไม่แก่ค่ะ ดูยังไม่แก่เท่ากับแก่โอ้ยกูยังไม่แก่ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาทานกันดูว่ามันอร่อยไหมนะคะ
อ่ะคนละกล่องเลยอ่ะขอพี่หญิงลีกล่องนั้นอ่ะกินเลย หนังไก่กรอบเจ๊กกี้
นะคะ นะคะหนังไก่กรอบเนี่ยแหม
ตาแจ็กกี้
หนังไก่กรอบเจ๊กกี้มาแล้วค่ะเพราะฉะนั้นนะคะจะชิมดูนะคะกินกันได้สดเลยค่ะให้ปังปุริเยไปเลยค่ะ
กรอบมากเลยนะแต่อร่อยจริงนะ กรอบบึ้ง
โอ้ยกรอบมาก แล้วก็รสชาติดีไม่เค็มเกิน
อร่อยอ่ะ
เออ
อร่อยอ่ะนะ
นะคะ
อ๋อกินอันเดียวเหรอแม่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรามามันมีสองอย่างค่ะที่เขาส่งมาปลาสลิดทอดนะคะปลาสลิดก็ทอดกาเจ๊กกี้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ลองดูเนื้อปลาสลิดเป็นแผ่นๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ
กินเลยกินไปเรื่อยๆรีวิวให้เขาว่า
นะคะ เนี่ย เห็นไหม โอ้ยหนังไก่ก็กรอบปลาสลิดทอดก็โอเค
เปิดให้เขาดูอีก
นะคะ นะคะโอเคมากนะคะกลิ่นของเขาอ่ะ
หนังไก่กรอบนะฮะ นะ อร่อยอ่ะ
6,000 กว่าร้อยคนอ่ะเขาดูแล้ว นี่เห็นไหมเนี่ยกามันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ข้างในจะเป็นแบบนี้ นะคะอีทิปเอาไปแดกอยู่ค่ะ
อร่อยนะ
อีทิปเอาไปแดกอยู่
อร่อยนะ
นี่ค่ะอันดูสิคะเบลเลอร์เทอร์ค่ะนะคะเบลเลอร์เทอร์แล้วหนึ่งค่ะ นะคะ 8,000 กว่าโลโอ้ยมาเร็วจัง 8,600 กว่าคนขอบคุณค่ะ หนังไก่กรอบนะคะกาเจ๊กกี้เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะนะคะทานเลยจะทานกับเหล้าจะทานกับอะไรก็แล้วแต่หรือว่าเป็นอาหารว่างก็ทานได้อย่าลืมหนังไก่กรอบปลาสลิดกรอบจาก กาเจ๊กกี้นะคะเนี่ยค่ะนะคะเดี๋ยวพระมหาเทวีเจ้าจะชิมให้ดูอีกอันหนึ่ง
อร่อยถ้ากินกับส้มตำมาอร่อยเขาบอกมา ถ้ากินกับส้มตำอะไรจะอร่อยมาก
นะคะ อาปากกว้างๆไม่ได้ค่ะ นะคะ
ฟังอยู่ไหมเขาบอกว่าถ้ากินกับส้มตำจะอร่อย
แล้วก็มีคนบอกมาบอกว่าถ้าทานส้มตำอะไรแบบนี้อร่อยนะ
เข้ากันมากถ้ามีส้มต
แล้วก็กับลาบกับอะไรก็ทานได้นะกับลาบก็ทานได้ ลาบหมูอะนะคะ อ่ะ แล้วก็มาดู ปลาสลิดทอด สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะเนี่ยค่ะปลาสลิดทอดจะเป็นชิ้นแบบนี้เลยเขาจะทำเป็นชิ้นอย่างดีนะคะ ทานเลยค่ะนะคะ นั่งดื่มเหล้านั่งไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่พาไปเป็นกับแก้มได้ยิ่งดีมากเป็นอาหารว่างยิ่งอร่อยเวอร์แล้วก็อย่าลืมนะคะทานกับส้มตำทานกับลาบทานกับข้าวเหนียวปังปุริเยค่ะนะคะ นี่เลยค่ะ รสชาติเด็ดจริงๆ นะคะ เอาอ่านคอมเมนต์บ้างไว้สาค่ะแม่ไว้สาค่ะ นางไก่กับหน้าแม่อร่อยอะไรอร่อยกว่าโอ้ตัวกูสิคะมึงอย่างง้อ ถามมาได้ หนังไก่กับฟันแม่อะไรเหลืองกว่า ฟันกูอะทำความสะอาดทุกวันแล้วมึงอยากง้อ นะคะอยากง้อ แม่ ปลาหน้าคายแม่ ปลาหน้าคายกูตลอดเลยมึงนะ อ้าว เดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังอีกหนึ่งแมตช์สำหรับคนที่ขอเข้ามานะคะ นะคะขอ ก็คือเดี๋ยวจะร้องเพลงโบลักสีดำให้ฟัง นะคะ โอ้ย 8,688 คนกราบสวัสดีค่ะขอคนละหนึ่งแชร์นะคะช่วยกันแชร์คนละหนึ่งแชร์ร้องเพลงโบลักสีดำให้ฟัง นะคะ วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะหลักมั่น จุดธูปเวียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานจะรักมันพี่ลม พี่มีของฝันให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้ากับโบผูกผม พี่ผูกโบให้น้อง ตามองว่าสวยแล้วคำชม น้องอายหน้าแดงนางกลม บอกสายตาคมเมื่อพี่จ้องมอง จากกันวันออกพรรษา ผ่านมาและสีหน้าไม่ผ่อง สัญญาไม่เป็นสัญญา พบดอกฟ้าเลยลืมดอกฟักทอง ไม่หันมาเลี้ยวเกี่ยวข้องโบผูกใจน้องเป็นโบรักสีดำ ลืมคำมันที่สัญญาบอกว่าออกพรรษานี้แล้วจะขอน้องแต่งงานใจว่างๆผูกพันแน่นหนา จากเดือนเคลื่อนมาเป็นปี จากปีก็ไม่มีความหวัง อักษรรามแต่ผ้าเช็ดหน้าก็ยัง ลูกหัวใจผูกพันห่วงใจนี้ไม่มีมารยา ของฝากจากเขาให้เราให้รักหมดใจ แต่ทำไม ใจเขาไปรักคนอื่นโบผูกผมผ้าเช็ดหน้าเนาะขอส่งคืนเอาไปให้หญิงคนอื่นสำหรับน้องไม่ต้องมาสนใจความเจ็บและความเจ็บความช้ำความเจ็บและความเจ็บความช้ำโบรักสีดำนั้นถูกเขาซึมถูกเขาซึมกันเสียให้พอ สัญญาบักเขานานซึ่งก็ไปเอาซึ่งไหลซึมซึ่งเข้าไปเอาซึ่งไหลซึมมันเจ็บมันจำจนช้ำใจตายสวัสดีค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเดี๋ยวมันจะถึงช่วงกลางวันแล้วคนที่ว่าเดินทางออกไปทานข้าวข้างนอกหรือว่าไปสัมมนาหรือว่าไปงานต่างๆหรือว่าไปเทศกาลใดก็แล้วแต่อย่าลืมนะคะดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ในการนี้นะพระมหาเทวีเจ้าอุ้ยมีความซาบซึ้งในน้ำใจแล้วก็ FC นะคะที่ติดตามพระมหาเทวีเจ้าจนมาถึงบัดนี้ 8,000 กว่าคนเนี่ยเราก็ดูมันก็เยอะนะแล้วก็ขอบอกขอบใจที่ช่วยกันแชร์นะคะ ชุมทางเสียงทองแล้วหนึ่งไม่ต้องค่ะชุมทางเสียงพระมหาเทวีเจ้าค่ะ นะคะ ลืมตาหน่อยก็ลืมตาอย่างนี้ไง นะคะ แม่กินหนังแลนทอดไหมโฮ้ยหนังแลนหนังเฮียได้กูก็ไม่โดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เพลงประจำเมืองทิพย์เราเพลงคือเพลงรักพี่ไข่นุ้ยเพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวจะร้องเพลงรักพี่ไข่นุ้ยให้ฟัง ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ย รักพี่ไข่ <coughs> รักพี่ไข่นุ้ยคนเดียวนะพี่ พี่มานพี่หมูก็ชูก็ช่วงพี่เท่งพี่หลวงบังล้อบังลีหนุ่มอื่นมากมีไม่เคยสนใจ หนุ่มล้อมาเลเลตาหาน้อง เสนอเข้าของเงินทองมาให้ วันก่อนนี่หัวดูตัวแล้วชอบจะมอบฝันรถคันยาวใหญ่แต่เป็นรถไฟเลยไม่ต้องการ มีเสียรายได้มาชวนน้องไปท่องเที่ยวภูเก็ต น้ำใสหาดสวยเสด็จเป็นไข่มุกแห่งอันดามัน หมู่เกาะพีพีสวยระดับโลกขึ้นชื่อหรือลาน ปากกาดังสวยอินห้ามใส่ขาวอ่าวไทยเรานั้นเสียเงินน้ามาอ่อนทุกวันแต่ฉันไม่ไปกับใครสักที ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่หนุ่ย แฟนเกาะสมุยยังลืมเลยพี่ ให้อื่นไปล้อมันชอก็ผ่านน้องไฟน้องฟันก็เพียงแต่พี่ไข่นุ้ยคนนี้คือยอดดวงใจ นะคะ เพราะฉะนั้นโอ้ย 8,800 เข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นโอ้ยมีความยินดีมากค่ะรอเลย หน้านวลขาวผ่องกัดตัดกับสี ให้มันขาวผ่องมากเมื่อวานบอกกูว่า นะคะไปแต่งหน้าหน่อยเมื่อวานจะไลฟ์สดให้ดูเกี่ยวกับหน้าที่หลังจากเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่เขาส่งมานะคะเราก็ พื้นผิวหน้าของเรามันก็ออร่าขึ้นมันก็กระจ่างใสขึ้นเห็นกับตาเลยนะคะเห็นกับตาเลยเพราะฉะนั้นนะคะ อีที่ไปไหนอ๋อมันก็มีค่ะ นะคะ มันมี นะคะเพราะฉะนั้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราในฐานะที่ว่า เข้ามาดู 8,000 คนแล้ว 8,000 กว่าคนเกือบจะ 9,000 แล้วเดี๋ยวจะทำการรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับนะคะนี่ค่ะ หนังไก่กรอบนะคะกาเจ๊กกี้ นี่ค่ะด้านหน้าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ FC ที่น่ารักของพระมหาเทวีเจ้านะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็นี่นะคะ ดูไว้เนี่ยค่ะดูนะคะข้างในจะเป็นแบบนี้แล้วก็ชิ้นอยากรู้ว่าชิ้นเท่าไหนนี่ค่ะนะคะชิ้นเป็นชิ้นมาแบบนี้เลยนะคะเนี่ยนะคะนี่เลย ต้องการแบบไหนจะเอาไปทานเป็นกับแกล้มจะเอาเป็นทานเป็นของว่างจะเอาไปทานเป็นของเล่นก็แล้วแต่นะคะนี่ค่ะ โอเค แล้วนะคะนี่ค่ะ นะคะปลาสลิดทอดปลาสลิดอบกรอบกาเจ๊กี้เหมือนกันมาดูกันค่ะว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนนี่ค่ะ นะคะแล้วก็ชิ้นของเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี้นะคะนี้เพราะฉะนั้นทานแล้วคนที่เข้ามาใหม่ไม่เห็นการทานรีวิวการทานทีพระมหาเทวีเจ้าจะทานให้ดู มันรสมาก แล้วก็มันดีมากด้วย นะคะ มันดีมากด้วยรสชาติกลมกล่อมรสชาติอะไรไม่มีก้างไม่มีอะไรทั้งสิ้น นะคะรสชาติของเขาดีมาก เพราะฉะนั้นนะคะ เอาไปทานเป็นของว่างได้ ทานเป็น กับแกล้มได้ แล้วก็ทานกับข้าวเหนียวส้มตำอะไรก็ได้หมดนะคะ อย่าลืมช่วยกันอุดหนุนนะคะ ปลาสลิดทอดกับ หนังไก่ทอดนะคะปลาเจ๊กี้ทั้งสองเลยค่ะ ดูนะคะ เห็นไหม อลังการงานเวอร์ ถามว่ารสชาติเค็มไหมมันก็ไม่เค็มเท่าไหร่นะ ไม่เค็ม
อร่อย อร่อยมาก
อร่อย
กินกับส้มตำอ่ะอร่อยเลย
อร่อย นะคะ เพราะฉะนั้นอยากทานกับอะไรอยากจะ ยังไงแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำคอนเทนต์ใหม่ๆออกนอกสถานที่กันไปบ้างหลังจากเสร็จนะคะงานศพของ เพื่อนของญาติพี่น้องอีทิพย์เขานะคะเพราะฉะนั้นนะ เทสสับเปลือมากสับเปลือเหี้ยอะไรโอ้ยมึงช่างพิมพ์มาเนาะ เนนแอร์จอมขลังเวทสวัสดีค่ะ หนังไก่ กินมากแม่ร้องให้จบละคะ ก็ร้องไปจบแล้วนะคะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ จบแล้ว ว่าไงอีเทป จะมีอะไรมาแกงไหมโอ้ยฉันขาดนำนะ แหมรีวิวโน่นนี่อะไรที่มันเป็นของไม่ดีอย่าพิมพ์มานะคะอย่าพิมพ์มานะคะเอาไว้รู้ส่วนตัวเองพอ นะคะ มึงจะกิน ท่อมกินอะไรก็แล้วแต่เอาที่มึงสะดวกสบายเอาที่มึงต้องการแต่ไม่ต้องพิมพ์มาขายขำ นะคะ ร้องเพลงธรณีกันแสง1 เม็ดโอ๊ยกูร้องไม่เป็นค่ะธรณีกันแสงนะคะกูไม่ใช่แนวนั้น กินให้ดูหน่อย กินไปแล้วศิวาลัย 4,000 สวัสดีค่ะลูก สวัสดีนะคะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แม่ด้วย นะคะ เดี๋ยวจะเต้นอ๋อให้เต้นบ้างเดี๋ยวจะเต้นให้ หนึ่งเพลง นะคะ เดี๋ยวจะเต้นให้หนึ่งเพลง
ขอราคาปลาค่ะคนที่สนใจอ่ะปลาสลิดอะไรนะทอดกรอบกับ
ปลาสลิดอบกรอบ
กับหนังไก่อ่ะ
นะคะหนังไก่อบกรอบ หนังไก่กรอบเนี่ย
ก็คือว่า ปักลิงก์ไว้หน้าเพจแล้วนะ ปักลิงก์ไว้
นะคะเขาอยู่หน้าเพจแล้วเขาปักลิงก์ไว้ให้แล้วเพราะฉะนั้น พิมพ์เข้าไปดูได้เลยค่ะลูก
หน้าเพจนะคะสนใจหน้าเพจนะคะ
นะคะ สนใจหน้าเพจค่ะนะคะกรอบอร่อยมากจะทานกับส้มตำทานกับข้าวเหนียวทำกับลาบอะไรก็แล้วแต่หรือว่าจะทานเป็นอาหารว่างหรือว่ากับแกล้มก็ยิ่งดีค่ะนะคะแต่พระมหาเทวีเจ้าน่ะนะคะชอบทานเป็นอาหารว่างมากที่สุด นะคะชอบทานอาหารว่างมากที่สุดแล้วก็ในการนี้นะคะ วันนี้วันพระใครที่ทำบุญวันพระใครที่ใส่บาตรมานะคะวันนี้จะได้สดใสร่าเริงค่ะเพราะพระมหาเทวีเจ้าไปตักบาตรวันพระมานะคะไปทำบุญมา
อ่า
แล้วก็ในการนี้นะคะช่วงประมาณวันพรุ่งนี้แหละค่ะเดี๋ยวจะเข้าไปในงานศพน้องเขานะคะน้องเขาอะลำบากเพราะฉะนั้นเราคนเมืองทิพย์ที่ดีๆอะนะคะจะต้องพึ่งพาบารมีซึ่งกันและกันช่วยเหลืออดหนุนซึ่งกันและกันนะคะเขาเรียกว่านะคะคนเมืองทิพย์เราไม่ทิ้งกันค่ะเพราะฉะนั้นนะคะในการนี้โอ้ยมา จะให้กูเต้นจะให้เต้นแบบโน้นแบบนี้จะให้เต้นอะไรคะ
อ่ะ
ไม่รู้ อ่ะเปิดเพลงหน่อยจะเต้นสักหนึ่งเพลงก่อนจะ นั้นไปนะคะอย่าลืมนะคะหนังไก่กรอบนะคะกับปลาสลิดอบกรอบกาแจ็กกี้นะคะทั้งสองอย่างเนี่ยอย่าลืมนะคะ 7,978 ดันไปจนถึง 9,000 แล้วเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะสองอย่างนี้ใครที่สนใจก็คือปักหมุดไว้หน้าเพจแล้วค่ะ
อืม
เดี๋ยวจะเต้นเอาความสนุกคลายเครียดออกไปมั่ง ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่โดย รักพี่ไข่โดยคนเดียวนะพี่ พี่มานพี่หมูก็ชูกระชวงพี่แทงพี่หลวงบางหลอกบางดีคนอื่นมากดีไม่เคยสนใจ หนุ่มล้อมาเลเลตาหาน้อง เสนอเขาของเงินทองมาให้ วันก่อนนี้หัวดูตัวแล้วชอบ ต้องฝันรถคันยาวใหญ่จะเป็นรถไฟเลยไม่ต้องการ เสียรายได้มาชวนน้องไปท่องภูเก็ต น้ำใสหาดสวยเสด็จเป็นไข่มุกแห่งอันดามัน หมู่เกาะพีพีสวยระดับโลกชื่อลือลั่น ปากการังสวยหินห้ามสค่ะอ่าวไทยเรานั้น มาอ่อนทุกวันแต่ฉันไม่ไปกับใครสักที ไม่เคยรักใครพี่ไข่นุย รักพี่ไข่นุยคนเดียวนะพี่ พี่มาพี่โมก็ชูกระชวงพี่หลวงบางหลอกบางดี อื่นมากมีไม่เคยสนใจ โอ้ยกราบกับคุณค่ะ นะคะ อ้าวโอเค นะคะ โอ้ยเหนื่อยหอบนะคะ ก่อนจะจากกันไปนะคะอย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะคะนี่ค่ะหนังปลานะคะปลาสลิดอบกรอบนะคะกาเจ๊กกี้แล้วก็ หนังไก่กรอบนะคะ กลาเจ๊กกี้ทั้งสองอย่างนี้นะคะ ลองเอาไปทานเป็นอาหารว่างลองเอาไปเป็นกับแกล้มลองเอาไปทานเล่นดูนะคะจะทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จในเรื่องการอิ่มหมีพี มันทานอร่อยค่ะ แล้วก็ในการนี้นะคะ อย่าลืมนะคะจะเดินทางไปไหนจะเดินทางไปทำอะไรเพราะช่วงนี้เขารณรงค์เกี่ยวกับโควิดเพราะฉะนั้นเราต้อง save ตัวเองรักษาตัวเองดูแลตัวเองให้พ้นภัยจากโควิดที่19ค่ะและก็ก่อนจะจากไปก็ขออำนวยอวยชัยบารมีหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ตลอดจนถึงนะคะผีหลวงแห่งเมืองทิพย์เรา ให้คุ้มพิทักษ์รักษา FC ที่น่ารักของแม่หญิงลี พระมหาเทวีเจ้าคนนี้ตลอดไปนะคะเต้นก็แล้วอะไรก็แล้วก่อนจากกันไปด้วยคำกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ จากการไลฟ์สดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะทำคอนเทนต์ออกมาใหม่อีกนะคะโอเคค่ะบ๊ายบายจบ
มานี่ไง นี่อะไรอีกเนี่ย
อ้าว เอาลูกปิดไลฟ์สด